สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมุสลิมสุโขทัยทั้งฟังเล่าและฟังไทยได้ครับมืัอนี้มาพบกับลูีเซนเคอร์นลูรีพาทุกคนมาที่พิทยาลัยซึ่งมืัอนี้ก็เป็นมือถืออิทชื่อว่าลูรีมาเฮียนเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาได้สองอาทิตย์แล้วและลูรีก็ได้มาเฮียนและซึ่งมืัอนี้ลูรีสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศขององค์เฮียนและเบิ่งสาวๆแล้วก็เบาวๆยุ่ิธรรมหาวิทยาลัยของที่ลูรีเฮียนเนาะเป็นสายภาษาอังกฤษ B.E. Business English เนาะเดี๋ยวไปเบิียน้ำกันว่าเป็นจังไญ่ อันนี้ก็บรรยากาศยามแรงซึ่งลุรี่ก็ได้ที่นเป็นภาคภาคเย็นเนาะตอนเย็นเนาะตอนคำ่ำได้ครับพี่น้องครับกติเป็นซี่นาออันนก็จเป็นผูซามไมเฮียนก็ชืแม่รุ่นน้องที่บอกลุรีรรรรร่ก็เป็นปีสุดท้ายเนาะอันนี้ก็จะเป็นเนาะบรรยากาศนี่เลยเขาเขียนว่าสถาบันรัตนบริหารธุรกิจเนาะอาแบกนี่ อันนี้คือทีเป็นขึ้นทางด้านห้องเฮียนเดี๋ยวรยีจะขึ้นทางนี้เอาซะเนาะอันนี้จะเป็นอ่าหูกิจกรรมต่างๆที่ทางเพื่ได้ะไปออกค่ายหรือว่าออกทิปเนาะของเฮียนโซนนั่งเล่นของนักเฮียนเนาะที่ว่ามาเฮียนประกาะเฮียนละอันนี่เป็นบอล ห้องจะจำหน่ายอุปกรณ์และการศึกษาอาจารย์สวัสดีอาจารย์อาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์ไายยูทูบอาจารย์สวัสดีทุกสวัสดีเอ๊ะภาคสื่อเ่อแม่พี่น้องทางฟังไทยเนี่ยที่อยู่มาเรียนอยู่แล้วเนี่ยโรงเรียบห้องไม่ยังสถาบันสถาะะนะบ,บันรัตนะ์บริหารธุรกิจนะเออโอเคที่ว่าอ,อ่าที่ว่าดังมาเป็น วิทยาลัยเป็นสถาบันทา่านเกษตรวิธีเก่าแก่ที่สุดเนี่ยนะครับน้องสมรภพแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าไอ้น้องทางไหนมาจามาเที่ยวมาเฮียนอยู่ลาวกลับมาเฮียนได้เนาะสถาบันรัตนบริหารธุรกิจเนาะโอเคขอบใจได้อาจารย์ <c oughs> โอเคเนียโอเคเนาะเดี๋ยวข้อสิขึ้นไปทางด้านเทินของห้องเฮียนเขาเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เรากลับกลังสิขึ้นห้องเฮียนเนาะแต่ว่าห้องเฮียนเราอยู่ชั้นสามขึ้นขั้นใดไม <c oughs> <c oughs> ่เป็นไร อันนี้กันสาห้อเย็นไม่มงงสื้อนเนยงก็เป็นปสกินห้องเงย็นละอันนี้เป็นเรื่งไปคะแนนพิเองแล้วอันนี้ห้องห้องเย็นห้องด้าน,นไหนโอ้โหะุกนัน เป็นออเงียนฮัลโหลสวัสดีโสดบอสโดบอสโดเด้อเ o w าเยอะอ่นเอาลงใส่ห YouTube ไ่ากองเด้อเด้อสื่อซองิดปิดอันนี้เด้อมีซองบอมีแฟนละเป็นข้างหาที่ต้องบ่สมีบ่มีวันนี้ เป็นคำถามที่ตอบไ่ได้เบกิกเลยอันนี้เลยซื้อว่าจังใดเลยเดรีวฝักซองนะฝักซองนฝักซองว่าจังใดปุ๊บซุบเดรีว์เดรีวเดรีวเน้องวิดีโอท่องเที่ยวท่องเที่ยวว่าคนติดตามหลายเนี่ยติดตามกันได้เด้อนะครับตัวนี้พี่น้องครับตอนนี้ผมกจะถอนแม็กก่อนซึ่ง ตอนนี้ก็เวลา1 5บหมงเิบหกโมงองยังหกโมงตอนแรกตอนนี้ก็เวลาเาขากำลังเตรียมทาเียนอยู่ซึ่งอาจารย์กำลังเตรียมสอนอนะเ๋ยวปรับบรรยากาศ h e l l o teacher teacher how are you <laughs> good good อาจารย์เง่อยบางครั้ง นี่มันทิชช่เชียวส่นแต่ว่าคนยังมาพบเจอเป็นพิเศษบดปะได้เรจะกลุ่มขาดกลุ่มดกลุ่มบดทบดอันนี้เป็นใช่มครัพิเศษบดทิทูโอเรนจูสคอมบนีอัสลู Yeah. <laughs> <Our company. Our laughs> yeah. <laughs> some need to focus not only keep them cheap price cheap price so most of can แล่ทุกคนตรงนี้เขากเบ่งแล้วใคอีกคนซื้ออะไรทีซื้ออะไัเนี่ยซื้อบีบีเด้อบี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 จบปีแล้วจบปีแล้วยังยังสุดซือหย่างนี้ปนดบปนดบซื้ออะไรดีซื้อเท้าเด้อซื้อเลาวหรือเวียด เมียนมาเมียนมาเมียนมาอาสิเอาโอเคนเเียนะนีเี่ซื้อายังไหนนี่ดี้อสานเนีซืสอสารเนี่ยีสวตส่ตสค่ะีซื้อยังไหนี่สุดตาสุดตาสสสเนาะสยคนอยู่ในห้องกับส่วนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวฮารดาเบิรงสาวอีกทุกคนตอเนี่ากัมาตอที่สาสดวดส่วส่เนาะเคี่ยกาแฟล โซดต่สนิดอันนี้ดโยสดๆแบีเอาเอาไปอย่างคือยายมะเห็นผักแรงเห็ดเบียกเห็ดเบียยเห็ดเบียักเงินหากนงเี่ายเดี๋ยวผู้ชายเหายมีซองบอมีซองเต่งวะบอมีเนาะบอมีเนาะขซเทแบบไฮทีเบนโอเคเนาะอินสตาแกรมอินสตาแกรมกรอิแกมเด้อ อันเดสกอร์ทีเอออันเดสกอร์อย่างอันเดกอร์ r สกอร์ o i i o underscore m u a y อันนี้เดมีนบ่เดวซูวซให้เบิ่งันยเจนตีนี่อันนี้เป็นไอจีไอจีเพิ่นนี่อันนี้ไอจีเพิ่นซูมนี่เนาะติตามมาได้สาสุด ต้องการเขาเลี้ยงไหมน้องเลี้ยงได้เขาเได้เขาเอานี่มีเอจีบอร์นี่เอาเอามาให้มาให้เพื่อนเอามาเบิ่งดูตัวสี่เอจีไม่เอาขี้ค้านพิมพ์จีเด้อบีบีโอเคอย่าอย่าชีวิปต่อหนุ่นรอมิสเตอร์เอียงก็มิสเตอร์เอียงก็เจ้าเจ้ามากเกน มิสเตอร์เลามิสเเตอร์าเนาะเอ้าวยันยังซื้อว่ายังไหนซื้อว่ายังไหนเนี่ยแซมแซมเนาะอ่มีไอจี้วะไอจี้วะคนที่กลับด้วยเออพวกเป็นยังพวกยังเฟซบุ๊กก็ได้เฟซบุ๊กให้ติ๋อันนี้แซมเนาะมิสเตอร์เลาเนาะที่ว่ายันอยู่ห้องเดียวกันแซมโอเคโอเคนี้เฟซบุ๊กเพคุนติดตามเลยไปกามูนไง เนาะมิสเตอร์แซมโอเคมาต่อก่อนก่อนที่พนันลุมพูนี่บอเข้าห้องเลยไปใส่มาซื้อซานนม้าซื้อซานนม้าโอ้โเราทุกคนตอนนี้ห้องกะเลิกเหียนแล้วกำลังนำมิสเตอร์แซมกันไปไปใส่นี่ไปกินข้าวนะกินข้าวเดี๋ยวที่ห้องอาวุธซามกันมั้ยบฮลโหลพี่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 อันนี้ซื้อซื้ออะไรเนี่ยเนี่ยซื้ออะไรเนี่ยนิ ซื oh, <three> <S S ้อเองเดี๋ยวซื้อเองเดี๋ยวมีมีไอจีวะมีไอจีวะเอาไอจีมาเบิ่งดูเนาะพ่อแม่พี่น้องครับใครอยากติดตามผู้สาวงามก็เอาเลยเด้อผู้สาวลาวนะนี่บุ๋มดินเนาะไปติดต่าไอเด้อทุกคนนี่อ้าแฟนส่งนะเอามาเบ่งเอามาต่อผู้สาวอี่คันฮัลโหลซื้อเองเดี๋ยวแอนนามีไอจีวะนะไอจีวะเดี๋ยวเอามาเบิ่งด้ว มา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 บออันน no. so so ี้แอนนาเนาะสโวนอ่ะส่วอ the ีกส่วนดีตัวทุกคนอยากเอาสีน้ำก้วยษาปีสี่สบายดีซื้อไว้ยังเด็กซื้อไว้ยังเด็กลานีบอจอบอจอลานีลิทเต้ลจีบอลานีขอไอจีเนี่ยแจกบ้าวให้เนี่ยแจกบ้าวให้ผู้บ่าวเนี่ บ่เป็นยังสดเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเห็นอ่าสวดเดินลานีเนาะลานีสาสวดติดตามได้เด้อเพื่อนเล่นเล่นไปไหนนั่นเล่นเล่นไปไหนเล่นหาหมูตีลันซิวเองเนไ่ยซิวเองเนไ่ยโน่นนี่โน่นี่มีมีวาบบอกให้ผู้บ่าวเนี่ย วามมารอ้นี่น,เนะเรียนแมวเปิด่วามเนาะทำอยจีต <laughs> ัวเองอ่ะเนอะเอาไอจีเปนร้านี้จงดน,งน,น,น,นี่จะเอาในะฮะ้วนี้คือชิบ่ไ,ได้แหละร้านี้จังไดตอนลมตัวนี่เดียนะอันนี้เป็นไอจีเพิน่น okay. โอเคโซนปะโซนเนาะสูเฮ็ดซอ น้องพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้กะเด็กกะเฮียนแล้วก็ซียางมาจิบฟรีเนาะเพื่อมาซื้อน้ำกินก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เรากะยางมาจีบฟรีมาเรียกซื้อน้ำกินก่อนแล้วจึงเข้าไปของเฮียนต่อเพราะว่าเกี่ยมพี่เซนบดเนาะต่อไปกับเกียมพี่เซนบดแล้วเออลืมบอกว่าวาูุสาวเป๊ะโฟลโน, <laughs> น์ไปเนาะสำหรับหนุ่มๆเนาะ เป็นโซด้วยแหละมูฮั่นตะระพลแล้วก็พ่อแม่พี่น้องมุสุสิมตะระพครับมาฮนนั่นเนรุลีกะเขี่ยมเข้าห้องพิเศษแหละค่ะสิขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ที่พีหน,น้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องทั้งฟังไทยฟังเล่าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะทอกจาเบิกอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับส,สไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินกิจต่อไปนะเมื่อเมื่อยังคือกันไปอ่ะมาฮั่นี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเด้อสบายดีบ๊ายบาย